ครับอันนี้คือผานหัวหมูเนาะ ลูกค้าเพิ่นเอามาซ่อมครับมาเปลี่ยนชุดสกีใบไถครับ ข้างล่างนี่พังเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลย แต่ว่าข้อผานมันจะ บ่คือกันนะครับของเพิ่นใส่รถไถเป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อผานผมนี่นะครับมา มาเทียบเบิ่งนะครับ อันนี้ข้อผานผมนะครับ ถ้าบิ๊กจิ๋วแปดแปดผมจะใส่โฮลางนะครับ โฮลาง ช่วงนี้ช่วงสั้นครับ ช่วงนี้แปดเส้น ช่วงนี้เก้าเส้นครึ่งครับอยู่ด้านบนครับ บิ๊กจิ๋วแปดแปดใส่โฮนี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาเทียบเบิ่งว่ามันพอดีบ่ ถ้ามันพอดีอาจจะบ่ต้องเปลี่ยนนะครับ ปั๊บ นี่โอ้ย พอดีครับ กับบ่ต้องเปลี่ยนนะครับ ข้อผานบ่ต้องเปลี่ยน ก็ใส่ตัวเก่าเนี่ยแหละครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนแค่ชุดสกีใบไถครับ ตัวนี้พันหนึ่งครับผมเอาค่าเชื่อมอีกร้อยหนึ่งครับค่าเชื่อมค่าแกะเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็ไปลองไถเบิ่งก่อนครับลูกค้าเพิ่นมาไกลเนาะ มาจากทางสุรินทร์นะครับ ตัวนี้หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว อันนี้มันได้ฉาก ตรงนี้ไม่ได้ มันบิดครับ มันบิด ของผมมันสยามแต่ว่า คอผานมันไม่เหมือนกันมันเป็นแบบนี้ อันนี้มันเป็นแบบนี้ ใส่แบบนี้ ส่วนของผมมันจะเป็นร่องแบบนี้ โอเคครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคอผาน เอาใส่ผานข้อผานแบบของผมเนาะ มันก็จะไถ ลื่นไหลดีแห้งครับ ปัญหามันอยู่ที่ข้อผานนะครับเมื่อกี้ หลังจากที่เราเปลี่ยนใหม่นี่แหละครับ ไถเบาแล้วครับ ไถเบาลื่นไหลดี ลูกค้าโอเคเลยครับผ่าน นะครับเดี๋ยวจะหาวิธี เฮ็ดข้อผานนี่ให้มันเข้ากับตัวนี้ได้นะ ให้ลูกค้าเพิ่นไปใส่ นี่เป็นดินที่ผ่านการไถดาไปแล้วรอบนึงนะครับ ดินมันก็ยังแรงยังพลิกดีแบบนี้เลยนะครับ หากว่าเป็นการไถดาครั้งแรก มันจะพลิกดีกว่านี้นะครับ เครื่องยนต์ที่ใส่เยอะจักแรงครับ
เก้าจุดห้าครับ
อ๋อ เป็นหางบิ๊กจิ๋วนะครับของเพื่อน ถ้าปรับกันอีกนิดนึงครับจะจะไหลดีครับ จะปรับกันอีกนิดนึงอันนี้เป็นเกียวหยาบต้องค่อยๆปรับนะครับ เครื่องหลอดก่อนครับ ลูกค้าเพิ่นไถของนะครับ